ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ ผมอ้ำ ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าชื่อว่า Safety Belt นะครับ คือเข็มขัดนิรภัย อ่า ตัวนี้ชุดนี้มันจะใส่คือรถกระบะ รถเก๋ง รถ L รถ หก ล้อ สิบ ล้อใส่ได้หมดนะ คนขับนะครับอ่าฝั่งคนขับข้างขวา ฝั่งคนนั่งข้างซ้ายจะเป็นครบชุดอย่างนี้เขาเรียก Safety Belt สาม จุดนะครับ อ่า อันนี้ครบชุดเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่ามาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแค่ สอง จุดนะฮะ ก็คือจะคาดคาดพาดมาเลยนะ ใส่เฉพาะรถที่อยู่ข้างหลังนะ พวกรถมีแคปนะครับ เพื่อให้ปลอดภัย รถตู้ก็ได้ รถตู้พวก แอล เอช หนึ่งสอง Commuter อะไรพวกเนี้ย รถตู้ที่นั่งข้างหลังกี่คน สมมุติมี เก้า คนก็ซื้อไป เก้า ชุดนะครับ แอล เอช หนึ่งสอง นั่ง แปด คนก็ซื้อไป แปด ชุด ชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นรถแคปกระบะก็ซื้อ สอง จุด สอง ชุดนะครับ ก็นั่งก็ได้ สอง คนนะครับ ชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าเป็นรถข้างหน้า สาม จุดตรงนี้ก็ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ครบชุดจะมี สอง ฝั่งนะครับ สนใจติดต่อ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ ซี แอล อะไหล่ยนต์